มาพบกันอีกครั้งที่ Sindosegi เพราะได้ข่าวว่าตอนนี้ออกโปรโมชั่นเมนูใหม่ Kingdom of Pork ชุดรวมเมนูหมู 5 ชนิดไว้ในชุดเดียว มีหมูสามชั้น คอหมู และสันคอหมู ที่ผ่านขั้นตอนการ Wet Age ได้เนื้อหมูที่มีกลิ่นและรสสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sindosegi Kingdom of Pork ราคาเต็ม 1,330 บาท แต่พิเศษถ้าไปช่วงนี้ช่วงแนะนำราคา 899 บาท พิเศษมากยิ่งขึ้นถ้าบอกว่ามาจากเพจ กินแก้มตุ่ยตะลุยเที่ยวเหลือเพียง 699 บาท จำกัดสิทธิ์ 20 ท่านแรก ถือว่าคุ้มมากเป็นราคาที่ดีงาม เพราะชุดหนึ่งกินได้ 3-4 คน อาหารดีคุณภาพอร่อยวัตถุดิบดีเยี่ยม ชุดนี้ชื่อว่าปูซานทะเลดอง ราคา 699 ในจานเดียวมีทั้งกั้ง กุ้ง เอ็นหอย แซลมอนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ ส่วนชุดนี้ชื่อว่าคิงรามยอน มาม่าสไตล์เกาหลีที่อุดมไปด้วยซีฟู้ดชุดพรีเมียม หอยเป๋าฮื้อ หอยแมงภู่ ขาปูทาราบะ และออหมุก โอเด้งเส้นปลาสไตล์เกาหลี เป็น 3 เมนูใหม่ที่น่าสนใจและอยากชวนให้ไปลอง แล้วเตรียมพบสาขาใหม่ที่เมกาบางนาเร็วๆนี้